กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับได้ออกคำสั่ง เลขสืบสวนที่ 20 นะครับทับ 2568 นะครับตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับกรณีที่คุณอัจฉริยะนะครับและภาคประชาชนได้มา ร้องขอให้กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ตรวจสอบนะครับ ว่ามีกระบวนกลุ่มบุคคลนะครับ ที่มีการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับในคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ วันนี้ทางคณะพนักงานสอบสวน ตามคำสั่งที่ 20/2568 นะครับก็ได้มีการประชุมเปิดคดีเป็นครั้งแรกนะครับ ก็มีมตินะครับในการที่จะเชิญผู้ร้องนะครับ คุณอัจฉริยะนะครับและผู้เกี่ยวข้องนะครับ มาให้ข้อเท็จจริงข้อมูลกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วข้อที่2คือว่าทาง คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ย จะลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับโดยใช้เครื่องมือ เลเซอร์สแกนในการสแกนริมแม่น้ำเจ้าพระยา จุดเกิดเหตุทั้งหมดเลยนะครับว่า มีสิ่งอะไรเกิดขึ้นนะครับ รวมทั้งขอข้อมูล เรื่องของ GPS เส้นทางการเดินเรือทั้งหมดนะครับเพื่อที่ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้นะครับจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วมา ร่วม ตรวจสอบกับข้อมูล ที่ทางคณะ ผู้ร้องจะได้นำมาให้คณะสวนต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ คดีนี้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับประมาณ จะครบ3 ปีแล้วเนี่ย ข้อมูลหลักฐานอาจจะ เลือนลางที่หายไปนะครับก็อยากจะฝากถึง ประชาชนหรือพลเมืองดีนะครับที่ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงที่เกิดเหตุนะครับ ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับ
มีกำหนดอาทิตย์หน้ายังครับว่าจะเชิญเข้ามาวันไหนบ้างครับ
โดยสัปดาห์หน้านะครับ เราจะได้เชิญทางผู้ร้องเนี่ย เข้ามาให้ข้อมูลนะครับ กับคณะพนักงานสอบสวนนะครับ วันนี้เราก็ได้ประสานกับทางคุณอัจฉริยะแล้วว่าจะเชิญใครมาบ้างนะครับก็อยู่ระหว่างที่ผู้ร้องเนี่ยกำลังรวบรวมนะครับบุคคลมาให้การกับคณะสืบสวนสอบสวนครับ
เท่ากับว่าบุคคลที่จะมาให้การต้องไม่ใช่บุคคลที่เคยให้การก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบุคคลที่เคยให้การ ในครั้ง ชั้นศาลของคุณอัจฉริยะที่ถูกฟ้องร้องในคดีหมิ่นประมาทนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มดังกล่าวทั้งหมดครับ
มีพยานบุคคลใหม่ไหมครับที่จะให้ มาให้การเพิ่มเติม
ตอนนี้พยานบุคคลใหม่ก็จะมีกลุ่มของคุณอัจฉริยะนะครับระหว่างที่ จะรวบรวมมานะครับสำหรับพยานที่จะมาให้การกับ ดีเอสไอ เนี่ย ถ้าเป็นพยานที่สำคัญนะครับทาง ดีเอสไอ เนี่ยมีมาตรการพิเศษในการคุ้มครองพยานอยู่แล้วนะครับซึ่งจะทำให้พยานเนี่ยกล้าเข้ามาให้การกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนครับ
มีสโคปไว้ไหมคะว่าเป้าหมายของพยานนะคะจะได้สอบปากคำประมาณกว่า 20 ปากนะคะท่าน
สำหรับพยานที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับในส่วนของผู้ร้องเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด4ท่านนะครับ ส่วนพยานอื่นๆเนี่ยก็อยู่ระหว่างที่ จะทยอยเข้ามาครับ
แล้วอย่างนี้ในกรณีของบุคคลที่เคยอยู่ในสำนวนแรกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นหมอที่เคยชันสูตรครั้งที่ 1ครั้งที่ 2อะเราต้องเชิญมาด้วยไหมคะ
สำหรับการ สืบสวนในครั้งนี้นะครับ เราจะดำเนินการสืบสวนสอบสวน ที่ ไม่ไปเกี่ยวข้องหรือกระทบ ในสำนวนเดิมทั้งหมดครับ
ถ้าบอกว่าใครก็ตามที่เคยอยู่ในสำนวนคดีหลักจะไม่ถูกนำมา ใช้ถามข้อมูลในชั้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราจะสืบสวนนอกสำนวนคดีอาญาที่ดำเนินการอยู่แล้วทั้งหมดครับเพราะว่าเป็นการร้องเรื่องของ การบิดเบือนนะครับกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะครับ
การจะสอบหลักฐานใหม่เนี่ยจากหลักฐานเก่าที่มันเลือนลางหายไปแล้ว มันจะมีความเชื่อมั่นมากน้อยแค่ไหนครับ ในการรื้อ คดีมากับหลักฐานใหม่
จะไม่ใช่ประเด็นการรื้อฟื้นคดีนะครับเป็นเรื่องของการสืบสวน ในเรื่องของกระบวนการที่กลุ่มผู้ร้องกล่าวอ้างว่ามีการบิดเบือนนะครับ ในการกระบวนการยุติธรรมทางอาญาในคดีนี้ครับผม
คือหลักๆ แล้วเราพยายามที่จะสืบสวนเพื่อให้เกิดความกระจ่างของผู้ร้องเป็นหลักถูกไหมครับ แต่ถ้าหากพบคดีใหม่ก็จะนำเข้าการพิจารณาต่อไปถูก
ในการที่ ดีเอสไอ จะสืบสวนเนี่ยก็คือเป็นไปตามผู้ร้องก่อน
พิจารณาวันที่ 29 มกรานี้การสืบสวนนี้จะมีผลกระทบหรือว่าจะทันต่อการยื่นหลักฐานใหม่ไหมครับ
ในเรื่องของกระบวนการพิจารณา การสืบพยานในชั้นศาลของคดี ที่วันที่ 29 เนี้ย จะไม่เกี่ยวข้องนะครับกับการที่ ดีเอสไอ จะทำการสืบสวน เรื่องตามที่มีการร้องขอเข้ามาครับ
ท่านคะเราทราบว่าในสำนวนคดีหลักกระบวนการชั้นศาลจะสิ้นสุดประมาณก่อนเมษายนเรามีความจำเป็นต้องทำให้เสร็จก่อนเมษาไหมคะหรือว่าเราสามารถทำเสร็จก่อนหรือว่าเสร็จหลังกรณีนั้นก็ได้
ในกรณีดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาในคดีนะครับคือเรื่องนี้เป็นการสืบสวน ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเดิมทั้งสิ้นครับเป็นเรื่องของการที่ มีการนะครับบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมนะครับตามที่ร้องขอเนี่ย ซึ่งในรายละเอียดของ เหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ย ในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราได้สอบพยานของกลุ่มผู้ร้องที่นำเข้ามาให้ข้อเท็จจริงกับคณะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
เท่ากับว่าถ้าถึงวันนั้นศาลมีคำพิพากษาจำเลยที่เหลือว่าเป็นคดีประมาททำให้เป็นเหตุอะไรก็ตามเนี้ยค่ะจะไม่ได้มากระทบกับในส่วนที่เราจะทำเลยใช่ไหมคะ
อันนี้ไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะครับเป็นเรื่องใหม่ที่เราดำเนินการครับ
นอกจากคุณอัจฉริยะแล้วจะมีใครมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมไหมครับ
ในสัปดาห์หน้านะครับระหว่างที่ คุณอัจฉริยะนี่จะดำเนินการนะ เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาให้การก่อนนะครับแล้วก็อาจจะมีคนอื่นๆนะครับที่คุณอัจฉริยะจะพามานะครับอยู่ระหว่างการประสานงานกันครับ
เปิดเผยได้ไหมครับที่มาคือเป็นใครหน้าที่หรือยังไง
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณอัจฉริยะจะเข้ามาก่อนนะครับเนื่องจาก มีรายละเอียดนะครับที่ ตามคำที่เขา ร้องเข้ามาเนี่ย หลายประเด็นนะครับต้องสอบให้ละเอียดก่อนนะครับ
มีหน้าที่สำคัญอะไรครับที่คุณใจอัจฉริยะจะประสานเข้ามามี
คือในเรื่องของการสอบพยานบุคคลเนี่ย ทางคณะพนักงานสืบสวนเนี่ยนะครับได้มีข้อมูลเบื้องต้นจากคำร้อง ที่ส่งเข้ามานะครับส่วนรายละเอียดพยานเนี่ย ยังไม่ส่งเข้ามาว่าจะให้ใครมาบ้างครับ
เหมือนการสืบสวนครั้งนี้ของดีไซน์จะเน้นไปที่กระบวนการของเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองนนท์กับตำรวจภูธรภาคหนึ่งครั้งที่เขาเคยทำสำนวนคดีหลักไหมคะ
ในคำร้องขอเขาเนี่ย ที่ให้สืบสวนนะครับให้ตรวจสอบเนี่ย เป็นกลุ่มบุคคลนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าที่นะครับคือมีคนอื่นด้วยนะครับที่เขาร้องขอมาให้ตรวจสอบว่ามีบุคคลอื่นนะครับ ได้อยู่ในกลุ่มในการที่จะมีการบิดเบือน ข้อมูลข้อเท็จจริงนะครับในคดีครับ
การที่คุณอัจฉริยะจะพาพยานใหม่เข้ามาเนี่ยคือมันมีความสำคัญไงต่อคดีครับจะสามารถแบบว่า ตั้งคดีใหม่หรือแบบจะเป็นพยานที่สำคัญยังไงได้บ้าง
พยานต่างๆนี่ครับตอนนี้เรายังไม่มีรายละเอียดนะครับว่าใครมาบ้างนะครับ ซึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ที่จะสามารถพิจารณาได้นะครับก็คงเป็นสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปนะครับที่เราจะเริ่มในการดำเนินการนะครับ
ท่านคะถ้าหากว่าเราสืบสวนไปแล้วเจอว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐกระทำโดยมิชอบจริงๆสำนวนนี้เรายังต้องรับเป็นคดีพิเศษไหมคะหรือว่าต้องส่งให้ปปชเลย
ในกรณีที่ถ้ามีเจ้าที่รัฐเข้ามาเกี่ยวข้องจริงนะครับก็เป็นไปตามกรอบของกฎหมายนะครับถ้าเจ้าที่รัฐเกี่ยวข้องจริงก็คือเป็นอำนาจหน้าที่ของปปช.ที่จะดำเนินการต่อไปนะครับแต่ในเบื้องต้นเนี่ยมีการร้องกลุ่มบุคคลเนี่ยครับ ที่เกี่ยวข้องมาเนี่ยทางคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนเนี่ยต้องรอทางกลุ่มผู้ร้องว่ามีใครเกี่ยวข้องบ้างนะครับที่เกี่ยวข้องในเคสนี้ครับก็ จะเริ่มทำการสืบสวนก่อนครับ
คือรอคุณอัจฉริยะนำข้อมูลมาบอกก่อนใช่ไหมว่าเจ้าหน้าที่อะไรเกี่ยวข้องหรือบิดเบือนข้อเท็จจริงยังไงได้ว่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
บุคคลที่อยู่ต่างประเทศอะค่ะที่ตอนนี้มีการมาให้ข้อมูลตรงนี้ดีเอสไอ มีการนำไว้ไหมคะ
สำหรับพยานอื่นๆนะครับที่ ไม่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศเนี่ย เราพยายามที่จะ ประสานงานความร่วมมือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับเพื่อที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงว่ามีอะไรเกิดขึ้นครับก็พยานทั้งหมดนะครับ นอกจากที่คุณอัจฉริยะจะนำเข้ามาแล้วเนี่ยหากภาคประชาชนรู้เห็นเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย ก็สามารถมาให้ข้อมูลกับ ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ทั้งหมดครับ